สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการถอดล้อนะครับ โดยที่เราไม่ใช้บล็อกลมนะครับ วันนี้เราจะใช้ด้ามในการขันนะครับ นี่อันนี้มันจะเป็นบล็อกเบอร์ 24 นะครับบล็อกเบอร์ 24 เราจะใช้เท้าเหยียบเอานะครับ ปกติถ้าเราใช้บล็อกลมเนี่ยถ้าลมไม่แรงจริงเนี่ยมันจะเอาไม่ออกนะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้ เนี่ย วิธีการก็คือเราจะใช้น้ำหนักตัวนะครับ ในการกดนะครับ กดล้อให้มันติดพื้นนะครับ กดล้อให้ติดพื้นแล้วเราก็เหยียบนะครับ แต่ มือซ้ายของเรานะครับ ก็จะกำมือเบรกนะครับ กำมือเบรกหลังไว้นะครับ เพื่อที่จะล็อกล้อไม่ให้ล้อหมุนได้นะครับ แล้วเราก็ใช้น้ำหนักตัวในการกดล้อให้มันติดพื้นไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเหยียบลงไปนะครับ เอาละหนึ่งสองสาม เห็นไหมครับ แค่นี้ก็หลุดแล้วนะครับ อันนี้หลุดแล้ว ถ้าเกิดว่ามันไม่แน่นมากเนี่ย มันก็จะหลุดง่ายอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันแน่นมากเนี่ย เราคนเดียวไม่ไหวเนี่ย เราต้องหาคนมาช่วยนะครับ ก็คือหาคนมาช่วยกดสองคนนะครับ กดสองคนมันจะน้ำหนักที่กดลงไปเนี่ย มันจะทำให้ ล้อมัน ไม่หมุนตามนะครับ มันก็จะออกง่ายนะครับ ทีนี้เราก็จะสามารถใช้บล็อกไฟฟ้าหรือว่าบล็อกลม ขันออกได้แบบง่าย ๆนะครับ ถ้าเกิดว่า น็อตตัวนี้มันแน่นมากเนี่ย เราไม่สามารถที่จะใช้บล็อกลม หรือว่าบล็อกไฟฟ้ายิงได้เลยนะครับ เพราะว่ามันแน่นเกินนะครับ ทีนี้เราก็จะดึงออกแบบง่าย ๆเลย กรณีที่เราจะเปลี่ยนล้อเนี่ย หรือว่าจะเปลี่ยนยางนะครับ ให้เราถอดล้อออกมามันจะเปลี่ยนง่ายกว่านะครับ อีกอย่างหนึ่งการที่เราถอดล้อเนี่ย เราจะได้เช็ค เบรกด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเราถอดล้อบ่อยๆเนี่ย มันจะถอดง่ายนะครับ แต่ถ้ากรณีที่เราไม่เคยถอดล้อเลยนะครับ เป็นปี2-3 ปีเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นสนิมนะครับ มันจะทำให้เราถอดล้อยาก เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เรากรณีที่เรามีปัญหายางรั่วอะไรพวกนี้ให้เราถอดล้อออกมานะครับ เราจะได้ทำการแก้ไข พวกเบรกนะครับ แล้วก็ปอกฝุ่นออกทำความสะอาดนะครับ เอาละสำหรับวิธีการถอดล้อก็มีประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะเอาล้อเข้านะครับ หลังจากที่เราได้ทำการ เปลี่ยนยางเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาล้อเข้าเลย ใส่แหวนนะครับ แล้วก็น็อตเบอร์ 24 นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ด้ามนะครับ ด้ามตัวยาวตัวนี้ขันนะครับ เพราะว่า บล็อกลมเนี่ยเอาไม่อยู่นะครับ มันไม่ค่อยแรง อันนี้ก็จะ ค้ำพื้นไว้ลักษณะแบบนี้นะครับค้ำพื้นไว้ แล้วเราก็โยกล้อนะครับ โยกล้อมาทางนี้นะครับ โยกล้อ เนี่ยโยกแบบแรงๆนะครับ เต็มเหนียวเลย หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง โอเค แค่นี้พอ แค่นี้ล้อก็แน่นแล้วนะครับ เนี่ย วิธีง่าย ๆนะครับ ในการที่เราจะใส่ล้อแล้วก็ใส่น็อตนะครับสำหรับล้อหลังนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ท่อนะครับ ใส่ท่อไอเสีย ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ สำหรับวิธีการถอดและก็ประกอบนะครับ ล้อนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ